สุดยิ่งใหญ่อลังการแสงสีเสียง การแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการ ในชื่อชุดการแสดงคิงนารายณ์มหาราชแห่งแผ่นดิน รอบสื่อมวลชน ที่ใช้เทคนิคนวัตกรรม แสง สี เสียง และสื่อผสมสมัยใหม่มากมาย รับชมฟรี ระหว่างวันที่ 9 ถึง 18 กุมภาพันธ์ 2567 ณ พระนารายณ์ราชนิเวศ คืนวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 19:30 น.ที่ตึกเลี้ยงรับแขกเมือง พระนารายณ์ราชนิเวศ ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนางสุวจีสุริปัญโย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี นางสายใจ เลิศวิริยประภา นายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอด พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ สื่อมวลชน และประชาชน เข้าร่วมรับชมการแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการในชื่อชุดการแสดง คิงนารายณ์มหาราชแห่งแผ่นดิน รอบสื่อมวลชน ซึ่งเทศบาลเมืองเขาสามยอดได้รับมอบหมายภารกิจในการจัดกิจกรรมการแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการ และกิจกรรมบ้านไทย วิถีไทย เพื่อเทิดพระเกียรติน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และเป็นโอกาสอันดีที่จะสร้างการรับรู้ของประชาชนในวงกว้าง รวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้ได้ทราบถึงเรื่องราวความรุ่งเรืองในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชสำหรับกิจกรรมการแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการ จะมีความสวยงามที่แปลกตาแตกต่างจากทุกๆปีที่ผ่านมา ด้วยการถ่ายทอดการแสดงพิเศษที่ใช้เทคนิคนวัตกรรม แสง สี เสียง และสื่อผสมสมัยใหม่ 3D Projection Mapping and Lighting ซึ่งเทศบาลเขาสามยอดได้รับเกียรติจากครูนาย นายมานพมีจำรัดศิลปินเจ้าของรางวัลศิลปาธรและคณะทีมงานในการจัดการแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการให้ได้เห็นได้สัมผัสความรุ่งเรืองที่เกิดขึ้นในสมัยอยุธยาในชุดการแสดงคิงนารายณ์มหาราชแห่งแผ่นดิน ควบคู่กับการผสมผสานศิลปวัฒนธรรมอย่างสร้างสรรค์นำศาสตร์หลายแขนงมารวมกัน ทั้งเทคนิคการวาดเขียน แอนิเมชัน งานกราฟิก งานสถาปัตยกรรม และงานดนตรีมาประกอบเป็นโชว์ที่หลายท่านต้องรู้สึกซาบซึ้งผ่านการสร้างสรรค์ผลงานในรูปแบบของการแสดง The Musical ส่งผ่านความรู้สึกของชาวลพบุรีและคนไทยทั้งประเทศ เพื่อยังคงระลึกถึงสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และจดจำพระองค์ท่านตราบนานแสนนาน โดยเปิดการแสดงวันที่ 9 ถึง 18 กุมภาพันธ์ 2567 คืนละ 1 รอบ รอบเวลา 20 นาฬิกาชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ณ ตึกเลี้ยงรับแขกเมือง ทั้งนี้จังหวัดลพบุรีได้กำหนดการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ 36 ประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 9 ถึง 18 กุมภาพันธ์ 2567 ณ พระนารายณ์ราชนิเวศน์และโบราณสถานใกล้เคียง มิสเตอร์โทนี่รายงาน
ครับผมว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะครับวันนี้ได้รับมอบหมายจากท่านอำพลอังคภากรกุลท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะครับเนื่องจากว่าท่านติดภารกิจไปชี้แจงงบประมาณนะครับ เลยมอบหมายให้ผมมาร่วมนะครับกับพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนนะครับในการรับชมรอบนะครับสื่อมวลชนของการแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการของ เทศบาลตำบลเขาสามยอดในวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่านะครับท่านที่ พลาดการรับชมในวันนี้ เป็นความยิ่งใหญ่นะครับเป็นอย่างยิ่งต้องชื่นชมเลยนะครับว่านักแสดงทุกท่านเนี่ยคงได้มีการฝึกซ้อมกันมาอย่าง สมบูรณ์แบบนะครับนะวันนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรอบสื่อมวลชนก็จริงแต่ว่านักแสดงทุกท่านเนี่ยได้แสดงนะครับอย่างสุดฝีมือนะครับนะแล้วก็เนื้อหาการแสดงอะไรต่างๆแล้วก็บทที่แสดงเนี่ยนะครับนักแสดงสามารถถ่ายทอดอารมณ์นะครับของการแสดงออกมาตามบทที่ทางผู้กำกับได้กำหนดเนี่ยได้อย่างนะครับยอดเยี่ยมเลยนะครับนี่คือความยิ่งใหญ่นะครับของการที่ หน่วยงานต่างๆได้ ร่วมกันนะครับในการสรรสร้างนะครับกิจกรรมงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ ครั้งที่ 36 ปี 2567 เนี่ยให้มีความสมบูรณ์และยิ่งใหญ่นะครับนะเชื่อว่านะครับพี่น้อง ประชาชนทุกท่านที่ได้รับชมนะครับจากการถ่ายทอดทาง Facebook Live ก็ดีนะครับต่างๆก็ดีหรือได้รับทราบว่าวันนี้เป็นการ แสดงในรอบสื่อมวลชนเนี่ยก็ขอเชิญชวนเลยนะครับว่า ระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 นี้นะครับตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มเนี่ยนะครับพลาดไม่ได้เลยอยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวเนี่ยได้นะครับ มาสัมผัสบรรยากาศความยิ่งใหญ่ของการแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการ ในค่ำคืนทุกค่ำคืนระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 18 นะครับนอกจากนั้นนะครับ ท่านยังจะได้มาสัมผัสบรรยากาศนะครับความยิ่งใหญ่ของการจัดกิจกรรมงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ ครั้งที่ 36 นะครับ ปี 2567 นี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประดับตกแต่งนะครับแสงสีเสียงไฟนะครับนะต่างๆในพื้นที่นะครับของ พระวังนารายณ์นะครับแห่งนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนนะครับ ได้แต่ง ไทยนะครับนะแต่งชุดไทยนะครับมาเที่ยวนะครับงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ในครั้งที่ 36ระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์โดยทั่วกันนะครับขอบคุณมากครับ
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีข่าวท้องถิ่นทั่วไปดูได้ทั่วโลกพบข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด